มาครับผู้ชมวันนี้ผมพามาดูสุดยอดรถ7ที่นั่งนะครับผมที่ผ่านไปกี่ปีผ่านไปกี่รุ่นราคาก็ยังไม่ร่วงเลยคุณผู้ชมกับคันนี้ Toyota Fortuner 2.4 รุ่น V สีดำล้วนนะครับใครที่หาเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 อยู่ดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังปี 2018 คุณผู้ชมนะครับได้สีเดิมโรงงานหน้าเดิมโรงงานมาเลยนะครับโฉมนี้ขับดีมากๆจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรีวิวละเอียดในคลิปเต็มแน่นอนใครสนใจตามดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองวันนี้มาอยู่ในช่องเซลล์หนวดรถครอบครัวมือสองนะครับผม ก็จะพามาดูรถที่ดี เข้าใหม่นะครับหลังสปาจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับผม 2.4 รุ่น V ปี 2018 นะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้สภาพสวยขับเคลื่อน2ล้อ 2 wheel drive นั่นเองนะฮะโฉมนี้นะฮะถึงผ่านไปกี่รุ่นผ่านไปกี่ปีนะครับราคาก็ยังไม่ร่วงคุณผู้ชมนะครับต้องบอกเลยว่าราคาดีจัดนะฮะ 789,000 จากป้ายแดงเป็นล้านนะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับผมราคานี่ต้องบอกเลยว่าตึงจริงๆถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยโหร่วงไปแล้วนะฮะใครเก็บไว้นี่ก็บอกได้เลยว่าโชคดีสุดนะครับเป็นรถที่ขับดีมากๆกับรถ7ที่นั่งนะฮะคันนี้ 2.4 ขับ 2 นะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูสภาพ นี่สวยกริบนะครับผมเดิมโรงงานเลขทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพนะฮะไฟเป็น bi-beam LED นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วโคมไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะฮะโคมไฟเดิมนะครับจากทาง Toyota ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีคิ้วขอบโครเมียมมาให้กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะฮะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสปาขัดสีมาให้เรียบร้อยดูได้จากสันเหลี่ยมตัวฝาโปรงคุณผู้ชมดู เงาไหมนะฮะส่องเห็นเสาไฟอ่ะคุณผู้ชมนะฮะคิดดูนะ โอ้โหเก็บงานให้อย่างดีนะใครที่จะเอาไปใช้เดินทางนะครับขับขี่ทางตรงทางไกลนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้เอาอยู่แน่นอนเครื่องฟิตๆเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูด้วยว่าสภาพเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไรนะฮะรอยต่อตัวรถนะครับพาดูโครงสร้างก่อนเลยนี่ค่อนข้างแนบสนิทแล้วคิ้วซุ้มล้อนะครับมีเรื่องของตัวครอบคิ้วมาด้วยตกแต่งมาสภาพสวยแน่นอนนะครับแม็กเป็นทูโดรอยปัดหน้าเงาคุณผู้ชมยางขอบ18นะครับผมแต่ตัวนี้ยางมันเสื่อมสภาพเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นเลยคุณผู้ชมนะฮะยางน่าจะปีประมาณ20นะครับผมคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะทั้ง4ล้อนะไม่ใช่แค่ข้างเดียวนะคุณผู้ชมดิสเบรก ABS นะครับผมนะฮะเป็นดิสเบรกหน้าหลังแล้วนะครับดูโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชม มาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ เห็นไหม โอ้โหถ้ามุดเข้าไปใต้ท้องรถได้ผมมุดเข้าไปแล้วนะผู้ชมนะฮะฟิล์มติดให้นะครับผมรอบคันแล้วกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับคิ้วขอบกระจกเนี่ยเป็นโครเมียมนะฮะมือเปิดโครเมียมหมดนะครับมีติดกันรอยมาให้จากศูนย์ด้วยนะฮะกันทรงกันสาจัดไปอย่าให้เสียคุณผู้ชมนะครับคันนี้บันไดหยิบขึ้นนะครับจะได้เป็นสีเงินนะฮะสภาพสวยกริบนะครับ ล้อมงล้อแม็กนี่เป็นไง โอ้โหเงาตาแตกเลยคุณผู้ชม ตัวกันรอยนะฮะมือเปิดนี่เป็นของโตโยต้านะครับติดมาจากศูนย์เลยนะฮะให้ดูโครงสร้างก่อนคุณผู้ชมซอกน็อตเสา A นะฮะไม่ถอดไม่ขันนะครับ สภาพนี่เนียนกริบคุณผู้ชมเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยตรงพื้นนะครับสครับเพจปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้นะครับอาจจะมีร่องรอย นะครับถลอกด้านในบ้างนะฮะอันนี้เป็นตำหนิของรถมือสองอยู่แล้วนะครับผมก็ เล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะครับซอกน็อตเสา B นะฮะเบอร์ 11 ของโตโยต้านะจะเป็นเบอร์ 11 ไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะนี่ มาดูทุกจุดแน่นอนนะฮะเหมือนผู้ชมมาดูรถเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับผมตัว Sport Arc นะครับชัดเจนคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะครับโอ้โห เหลือเชื่อนะคันนี้นะครับสวยมากนะฮะหลุดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับ 789,000คุณผู้ชมราคาดีมากนะแล้วดูด้านในนะครับผมก็จะเป็นเบาะนะฮะ ไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มถ้าเป็นปี 2017 ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะได้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังแต่ถ้าเป็นปีต่ำกว่า 17 เนี่ยจะเป็น ดัมเบรกนะครับด้านหลังนะ ฮะแต่ตรงนี้ก็ได้เป็นดิสคู่เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในการควบคุมรถไปอีกขั้นหนึ่งคุณผู้ชมนะครับมาดูด้านในนะฮะเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ปีกเบาะนะครับไปสปามาให้เรียบร้อยนะฮะตัวเบาะยังใช้งานได้ดีอยู่คุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องเป็นกังวล ประกันวารันตีผมมีให้เพียบแน่นอนนะฮะแล้วดูด้านหลังนะครับ โอ้โหสวยจัดชม นะฮะเบาะแถว2นี่มีเรื่องของที่วางแก้วให้ด้วยนะครับปรับพับเก็บได้ นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปรับพับได้แบบนี้ นะฮะ รางลงรางเลื่อนไม่เป็นสนิมคุณผู้ชมนะครับผมตรงนี้พรมผ้าสักหลาดไม่มีขาดนะครับเบาะแถว3นี่ปรับพับแขวนนะฮะ ตามสไตล์ Fortuner เลยจะปรับพับแขวนได้นะครับผมก็ปรับระดับเบาะได้นั่งสบายแน่นอนคุณผู้ชมมี outlet charge มี กระเป๋าจิงโจ้มีช่องชาร์จปลั๊กชาร์จ220 โวลต์นะครับผมนี่แบบนี้มีฝาปิดมาให้ผ้ายางมีครบไม่มีขาดคุณผู้ชมนะครับดูซอกน็อตนะครับผมเสาบี โอ้โหสวยใสไร้ตำหนิคุณผู้ชมนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้หุ้มหนังมาสวยๆกระจกเดิมโตโยต้านะครับคุณผู้ชม ซีลยางนะครับ sealer เดิมนะฮะสันเหลี่ยมตัวขอบประตูสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ spot arc ชัดเจนนะฮะ โอ้โหใสกิ๊กคุณผู้ชมนะครับกระดูกงูนี่ใสกิ๊กเลยนะฮะใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ตัวล้อเป็นดิสนะครับด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยคัสซีเดิมแท้แน่นอนนะครับสันเหลี่ยมตัวกระจกนะต้องบอกได้เลยว่าเป็นสีโครเมียมโคตรสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านบนนิดนึงนะฮะ มาดูด้านบน นะครับ ตัวหลังคานะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้ม ครีบฉลาม shark fin นะฮะผมตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าอันดีคุณผู้ชมไม่มีตำหนินะครับด้านบนไม่มีหลังคาบุบหลังคายุบแน่นอนนะฮะสันเหลี่ยมตัวรถนี่สวยๆนะครับเงามากคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนสปาก่อนส่งมอบนะครับจะขัดให้อีกรอบหนึ่งด้วยฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับนี่ตลอดอายุสัญญานะแล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นใน 2.69 นะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องไปกังวลมีบริการไฟแนนซ์นะฮะวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย นะครับแล้วก็ดูไฟท้ายคุณผู้ชมนะฮะเป็นลาย guiding แบบ LED เป็นแบบเส้นนะฮะปัดน้ำฝนไล่ฝ้าครีบฉลาม shark fin มีให้แล้วนะครับมาพร้อมกับฝาหลังเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเปิดเป็นไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับผมนี่ นะครับฝาหลังไฟฟ้าโช้คอัพไฟฟ้านะครับผม ซอกน็อตรางน้ำนะฮะผู้ชมดูกันก่อนเลยนี่สะดุดตาแน่นอนนะครับเห็นไหม รางน้ำต้องสวยแบบนี้นะครับน็อตต้องไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับดูตามมุมดูตามเหลี่ยมของตัวน็อตนะฮะเพราะว่าถ้าน็อตมีรอยขันมานั่นหมายความว่ามีการถอดอะไหล่บางชิ้นไปทำไปซ่อมเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่รางน้ำเดิมๆนะครับผม สภาพสวยคุณผู้ชมเบาะปรับพับแขวนแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวหาจริงๆมันจะมี แม่แรงมีชุดเครื่องมืออยู่ด้านในนี้นะครับเดี๋ยวผมหามาใส่ให้แล้วกันนะครับอาจจะหล่นหายไปนะฮะ อาจจะทำหายไปนะครับผม นะครับ ก็ดูตัวเบาะนะครับเป็นเบาะเดิมมีคู่มือการใช้มีคู่มือการพับให้นะครับผม ด้านลงด้านล่างผ้าสักหลาดไม่มีขาดแล้วภายในค่อนข้างกว้างนะครับผมช่องแอร์นี่อยู่ครบติดครบเย็นฉ่ำแน่นอนราวจับมีให้แน่นอนนะครับผมฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเปิดไฟฟ้าปิดไฟฟ้าคุณผู้ชมนะครับมีคู่มือมีอะไรให้ครบนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม กดปิดที่รีโมทได้นะครับหรือว่าจะกดที่ฝาท้ายหรือว่าจะกดในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับด้านล่างนะครับผมคัสซีสวยๆแบบนี้ยางอะไหล่เดิมนะครับผมแล้วก็ท่อเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมนะครับใช้งานได้ดีไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวพวกนี้ผมจัดการดูแลให้นะครับเช็คความพร้อมตัวรถนะฮะเครื่องนะครับเกียร์นะฮะหรือว่าจะเป็นระบบของเหลวแรงต่างผมเช็คให้ถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับผมมันอยู่ในสภาพที่ใช้การไม่ได้ผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก็มีช่างนะฮะไว้คอยเช็คคอยตรวจให้อยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับในรอย spot รอยเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะครับผม แกะให้ดูกันทุกมุมคุณผู้ชมนะครับผมนี่ เห็นไหมนะฮะ รถสวยแน่นอนนะครับผมซื้อรถเซลล์หนวดนะฮะมั่นใจได้เลยได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ แผงประตูสวยๆแบบนี้ ลำโพงเครื่องเสียงค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Fortuner 2.4 รุ่น V คันนี้นะครับผมดูซอกน็อต นะฮะคุณผู้ชมนะ โอ้โหมันเนี่ย ดำสนิทเลยนะครับผมสครับเพจตรงพื้นปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมก็ยังใสใช้งานได้ดี นะฮะ ซอกน็อตเสา A นะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันนะฮะโครงสร้างภายในเป็นไงนะครับดูได้เลย ใครดูไม่ทันนะครับกด stop ดูได้เลยนะเม็ดอาร์คแต่ละจุดนี้เดิมแท้ของโรงงานหมดนะครับ ผมมีตรวจรถให้ด้วยนะ284รายการนะครับผมมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวพามาดูออปชั่นกันบ้าง นะครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกระจกนะครับเป็นออโต้ทั้งหมด4บานนะครับมือเปิดโครเมียม central lock มีมาให้นะครับปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กนะครับผมตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนำเบาะไปฆ่าเชื้ออบโอโซนให้นะครับเรียบร้อย ใช้งานได้ตามปกติคุณผู้ชมนะครับ power door off นะครับเปิดฝาท้ายมีให้หมดนะครับ ที่วางแก้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start นะครับ ขออนุญาตขึ้นมาในตัวรถเลยแล้วกันนะฮะ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะคุณผู้ชมกุญแจ Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับ เหยียบเบรกนะฮะแล้วกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือ นี่คุณผู้ชม start ติดเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีหน้าจอ TFT ขึ้น แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยเปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับทัชสกรีนลื่นจอใหญ่กว่าเดิมคุณผู้ชมนะครับดู Google Map ได้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยก็จะมี paddle shift ด้วยนะฮะเปลี่ยนเกียร์เองแบบนี้บวกลบเห็นไหม นะครับบวกลบใช้ ง่ายขึ้นทางลาดชันนะครับผมอยากจะเปลี่ยนเกียร์อัตราแบบว่าจังหวะเร่งแซงนะครับอยากจะเปลี่ยนเกียร์เองนะครับผมก็มีไว้ให้ใช้กันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสี TFT ปรับตั้งค่าได้นะครับดูการแจ้งเตือนอะไรได้หมดเลขไมล์ 185,168 กิโลก็ ไม่ได้ถือว่าเยอะนะสำหรับรถปี 2018 คุณผู้ชมนะครับเฉลี่ยการใช้ต่อปีก็ปีละ 20,000 กว่าโลนะครับ 20,000 กับ 30,000 โลประมาณนี้นะฮะ โทรเข้าโทรออกวางสายรับสายนะครับผมมีมาให้ครบนะฮะปัดน้ำฝนเป็นออโต้แล้วก็ ลำโพงเนี่ยนะครับ มีด้านหน้า2ด้านหลัง2นะครับผมก็ลำโพง6ตำแหน่งนะฮะ นี่ คอนโซลนะครับยังใหม่อยู่เลยตรงนี้เป็นหนังหมดนะคุณผู้ชมแล้วก็ฝาตัวกล่อง cool box ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีดำนะฮะวัสดุค่อนข้างดีด้านในก็จะเป็นกล่อง cool box มีช่องแอร์ด้านในนะครับเก็บความเย็นได้ระดับหนึ่งนะฮะเอกสารคู่มือเล่มดำอยู่ครบไม่ชำรุดสูญหายคุณผู้ชมมีกล้องถอยต่อมาจากจอตัวนี้ให้แล้วด้วยนะครับผมก็ชัดเจนนะเส้นบอกระยะมาครบนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อเพลงโทรศัพท์นะครับได้หมดดูรูปนะครับผม จอตัวนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับผมไฟบอร์ดชนะแอร์แบ็ก แอร์เป็นระบบออโต้คุณผู้ชมนะครับผมนี่เห็นไหม หน้าจอดิจิตอลนะครับปรับ AC ปรับไล่ฝ้าได้หมดนะฮะตัว Outlet Charge ด้านล่างมีให้นะครับกับ USB AUX นะฮะเชื่อมต่อได้นะครับผมคอนโซลด้านล่างก็จะเป็นลายไม้แบบนี้ดีไซน์สวยงามคุณผู้ชมนะครับมีที่วางกงวางแก้วให้พร้อมนะฮะเกียร์นะครับหุ้มหนังมาแบบนี้นะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับอันนี้คือเกียร์ S เกียร์ต่ำนะฮะไว้เวลาเราปรับเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ manual นะครับก็จะแสดงหน้าจอตรงนี้เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6ได้ถึง6ระดับคุณผู้ชมนะครับ นี่ก็ใช้งานได้ง่ายนะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยมี Eco Mode Power Mode ให้พร้อมนะครับกับตัวกันลื่นกันไถลก็มีมาให้แล้วนะฮะเบรกมือเป็น manual นะครับผมดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับที่วางแขนพักศอกก็จะเป็นหนังด้านในเป็นเก๊ะคุณผู้ชมนะครับใส่ของได้สบาย นะฮะ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่า อัตราการเร่งดีนะครับ150แรงม้าแล้วก็ดูด้านบนนะไม่มีรอยจดรอยเจิมนะครับไฟเฟยกระจกมาครบนะฮะไฟเป็น lining ขออภัยเป็น daylight นะครับผมเป็นไฟสีขาวนะไม่ใช่ไฟ warm light ที่เป็นสีเหลือง นะครับ นี่สวยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ 789,000 นะครับปี2008สีดำ Airbag มีให้แบบ7ใบแน่นๆรอบคันนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะฮะพวงมาลัยด้านบนเป็นลายไม้แบบนี้สวยจัด นะครับ ขับดีแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะว่าอัตราการเร่งดีแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้ นะ เอามาดูกัน นะครับ เครื่องยนต์นี้ต้องบอกได้เลยว่า มาครบนะ ขอตีอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะฝากระโปรงหนักเหมือนรีโวเลยคุณผู้ชมนะฮะฝาโปรงเดิมนี้ค่อนข้างหนักและเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมดูปี2008นะ ฝาเครื่องยนต์นะครับไม่เคยแกะนะครับท่อเดิมแคทยังอยู่นะฮะ นี่สวยๆแบบนี้เครื่องเดินนิ่งๆนะครับกระปุกเบรก ABS คอกรองอะไรต่างๆเนี่ยผมดูแลจัดการให้นะครับผมเช็คให้นะฮะ คานปีกนกซ้ายขวานะครับบอดี้เดิมๆนะฮะนี่ดูคุณผู้ชม ความปลอดภัยชัดเจนหัวน็อตไม่เคยขันนะครับปั๊มโลโก้ตัว R นะครับ RL ไว้นะครับเดิมๆแน่นอนนะครับ ลูกทรงลูกศรอยู่ครบนะนี่ พัดลมสายพานทำงานปกตินะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆคุณผู้ชมใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลย 064-843-6587 เบอร์โทรด้านล่างนะครับสามารถ add ไลน์ได้นะคุณผู้ชม นะฮะ มันเป็นเลเวลเดิมนะครับผมผลิตปี 2008 เดือนสิงหาคมจดใช้งานปี 2008 เช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์เดิมๆคุณผู้ชมเนี่ยดู สภาพสวยใช้ซื้อไปนะครับออกรถผมไปนะฮะไม่ต้องเอาไปดูแลอะไรต่อนะครับผมขับขี่ได้อย่างเดียวคุณผู้ชมแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศซีลยางเดิมนะฮะ ฝาโปร่งเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะไม่เคยทำสี คุณผู้ชมสวยมากนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนี่ปั๊มโตโยต้าเดิมแท้นะครับผม สวยแบบนี้ติดต่อให้ด่วนๆนะฮะ 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดคอโต้ยินดีให้บริการใครที่สนใจอยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ